มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ณิชา ณัฏฐณิชากดไลค์โตโน่ โพสต์โปรโมทหนัง ดราม่ามือลั่นหรือตั้งใจแน่ ก่อนจะรีบ unlike อย่างไวเลยค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาแฟนๆจับตานะคะ เมื่อจู่ๆนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา ถูกตาดีเห็นว่ากดไลค์โพสต์โปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ของอดีตคนรักอย่างโตโน่ภาคิณคำวิไลศักดิ์ จนเกิดเป็นคำถามตามมาว่ามือลั่นหรือตั้งใจ และแอบลุ้นว่าทั้งคู่จะ return กันกลับมาคืนดีกันหรือไม่ แต่ว่าความสงสัยก็ถูกคลี่คลายอย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อล่าสุดพบว่าณิชาได้ทำการยกเลิกการกดถูกใจ โพสต์ดังกล่าวของโตโน่ไปเป็นที่เรียบร้อยทำเอาแฟนๆที่กำลังติดตามลุ้นอยู่ ต้องหยุดกับความหวังเรื่องการกลับมาของทั้งคู่ ส่วนในอนาคตทั้งคู่จะกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันอีกครั้งหรือไม่นั้น คงต้องรอให้ทั้งโตโน่แล้วก็ณิชาออกมาอัปเดตอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ